สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเตยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านราเมงแพลเน็ตค่ะวันนี้เตยมีนัดกับหนุ่มหล่อหน้าใสคนหนึ่งตอนนี้เขาก็อยู่กับเตยแล้วค่ะพีทพชรนั่นเองสวัสดีค่ะ เห็นว่าวันนี้มีนัดมาทำอาหารกับสาวด้วยใช่ไหมเอ่ยหรือว่าคนนั้นจะเป็นแฟนใหม่ของพีทแล้วแล้วพีทมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะเนี่ยแล้วแฟนคลับของพีทจะว่ายังไง
เดี๋ยวกัน มากับแม่
เอาเรามากับแม่โทรแล้วก็ไม่รีบบอกไง
ใช่แล้ว นี่อะเมื่อกี้กำลังจะ
ว่าตอนนี้แม่อยู่
ไม่ทัน
คุณแม่อยู่ไหนคะตอนนี้
คุณแม่อยู่ ข้างในครับ
ข้างในงั้นเดี๋ยวเราไปเลยนะคะ
อยู่ข้างในแล้วไปดูกัน
เป็นไงบ้างคะคุณแม่ปกติลูกชายคนนี้เคยได้ทำอาหารให้คุณแม่รับประทานบ้างหรือเปล่า
ก็เขาชอบหาอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง
อ๋อเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วย
ค่ะ อย่างวันแม่ปีก่อนๆที่ผ่านมาก็เคยแบบทำเซอร์ไพรส์มีแบบทำ breakfast ให้ French toast แล้วก็มีปีหนึ่งทำ egg Benedict
แล้วสำหรับ เมนูนี้เลยราเมงเคยทำมาก่อนไหมเอ่ย
จริงๆแล้วไม่เคยทำเลยครับเคยทำแต่ก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ก็คล้ายๆกันอยู่เนาะ
ก็ก็คล้ายๆแต่ว่าอันนี้มันก็ มันมีแบบกรรมวิธีบางอย่างที่มัน มันไม่เหมือนกันนะ
ฝีมือลูกชายคาดว่ารสชาติน่าจะออกมาเป็นไงคะ
ตอนนี้จากกลิ่นนะคะ ดูน่ารับประทานแต่เดี๋ยวรสชาติต้องขอลองชิมดูอีกทีนึง
เป็นไงบ้างคะคุณแม่หลังจากขั้นตอนสุดท้ายในการชิมรสชาติของฝีมือลูกชายเป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมเลยค่ะ อร่อย
เยี่ยม
แล้วก็ ไม่อ้วนด้วย ถูกใจที่สุด
มันจะไม่อ้วนเลยฮะเพราะว่ากินไม่หมดครับ
ถูกใจ
หมดสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานิดนึง
ความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้ว่าปกติแล้วเนี่ยพีทเขามีอะไรเนี่ยเขาจะปรึกษาคุณแม่ทุกเรื่องไหมเอ่ย
ก็ทุกเรื่องหรือเปล่าคะ เราอยากรู้เขาทุกเรื่องนะ แต่ไม่รู้เขาเขาบอกหรือเปล่าเขาบอกว่าวันนั้นถามเขาเขาบอกว่าแม่ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้นะ
อย่างเช่นอะไรที่แบบว่าปรึกษาคุณแม่บ่อยๆปัญหาความรักอะไรอย่างนี้มีมาพูดคุยกับคุณแม่บ้างไหมคะ
มีบ้างค่ะ
มีบ้าง
มีบ้าง เราก็เหมือนเป็นเพื่อน ให้คำแนะนำชี้แนะ
ค่ะ
อือหือ
อือหืออันนี้ไม่ไม่ปฏิเสธอะไรเลยนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
อืม ช่วงนี้คุณแม่มีเป็นห่วงพีทเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
โอ้เรื่องการเดินทางแล้วก็การพักผ่อนแล้วก็การแบ่งเวลาอยู่ในกองบางทีเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยแล้วอาจจะอยากทานอะไรเป็นพิเศษแล้วก็คือจะจัดหาไปให้
ค่ะ มีคนดูแลอย่างนี้ไม่ต้องมีแฟนก็ได้แล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยเลยไม่มีเลย
มีก็ได้นะคะ คุณแม่เวลคัม
ก็ตอนนี้คุณแม่เปิดรับมากเลยใช่ไหม
เปิดรับเปิดรับ
หาได้เท่าแม่หายากครับ
โอ้นี่
โอ้โห
ยอกันเอง
ทั้งคู่นี่ได้บอกรักแบบว่ามีคำหวานๆบอกรักกันบ่อยมากไหมคะ
ไม่ไม่บ่อยเนาะ
มีเลย
ไม่มีเลย
นะนะ
ไม่มีเลยอ่ะ
มีมีมีเขียนชอบเขียนมากกว่า
ไม่ก็มันไม่มันไม่ใช่บอกไงถ้างั้นอ่ะ
อ่าไม่ได้พูดเท่าไหร่
อื มส่วนใหญ่จะผ่านตัวอักษรซะมากกว่า
จะเป็นอาผ่านตัวอักษรเพราะเขาเป็นเป็นเด็กผู้ชายเนาะเขาอาจจะแบบเขิน
ค่ะ
หลายๆคนที่เป็นเหมือนผมอย่างเงี้ยเขียน วันหนึ่งที่เราพูดอ่ะ มันดีกว่าเยอะ รักแม่มาก
อืม รักพีชเหมือนกันค่ะ
คุณแม่มีอะไรจะพูดกับลูกชายไหมคะ
ก็รักนะคะแล้วก็ห่วงตลอดเนาะก็ให้เป็นเด็กดี
บิวอัพเป็นตอนนี้เลยอ่ะ
ของของพ่อกับแม่ตลอดไป
เห็นว่าปีนี้มีอะไรพิเศษมามอบให้กับคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ยังไงเอ่ย
คืออะไรใช่ไหม ลุ้นลุ้น
ลุ้น
อ่า
แต่ขอให้พีชประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะและสมความปรารถนาในทุกๆอย่างมีสุขภาพแข็งแรง รักลูกมาก
<laughs> ร้องไห้เลยอ่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือภาพประทับใจนะคะของพีทกับคุณแม่นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ วันแม่แบบนี้นะคะ อย่าลืมทำอะไรให้กับผู้หญิงที่รักคุณที่สุดในโลกนะคะ วันนี้เตยต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ